คิมเบอร์ลี่โพสต์เศร้าสูญเสียคนใกล้ตัว สำหรับนางเอกสาวคิมเบอร์ลี่ที่เป็นลูกครึ่งไทยเยอรมันที่มีผลงานมากมาย แถมยังมีพระเอกหนุ่มหมากปริญเป็นหวานใจ ที่มักจะมีภาพมุมสวีทหวานและออกทริปของทั้งคู่มาให้ชมกันบ่อยๆ แต่แล้วก็มีเรื่องราวทำเอาสาวคิมเบอร์ลี่ถึงกับเศร้าหนักและหัวใจแทบสลาย เมื่อรู้ข่าวร้ายว่าคนใกล้ตัวจากไปด้วยโรคโควิด สิบเก้า และล่าสุดสาวคิมเบอร์ลี่ได้เผยภาพผ่านทาง ไอ จี Story ของตนเอง เป็นภาพที่ตนนั้นถ่ายคู่กับผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งระบุว่าไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นกับคนใกล้ตัว หลับให้สบายนะคะ โดยผู้หญิงคนนี้คือแฟนคลับที่สนิทกับสาวคิมมาก จึงเป็นเหตุสร้างความโศกเศร้าเสียใจอย่างมากให้กับเธอ เพราะมันเป็นเหตุการณ์ที่ไวและกระทันหันมากจนไม่สามารถตั้งตัวได้ พร้อมกันนี้ยังบอกว่าพวกเราจะคิดถึงคุณตลอดไป นางฟ้าของฉัน และขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวน้องมินด้วย